ครับสวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับวิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับผม ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จชินบัญชรนะครับสมเด็จชินชินบัญชรนะครับผงพรายกุมาร ยันห้านะครับผมของหลวงปู่สินนะครับแห่งวัด ระหารใหญ่นะครับผมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู นะครับพิมพ์แล้วก็เนื้อหากัน นี่ครับ เป็นด้านหน้าเป็น นะครับพระสมเด็จนะครับผม ดูครับสวยงามมากๆครับ นี่ครับ มาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับสมเด็จ นะครับชินบัญชรนะครับหลวงพ่อสินนะครับวัดระหารใหญ่นะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับด้านข้าง นะครับพระมีความหนานะครับ ดูครับด้านหลังนะครับเป็นยันห้านะครับผม ด้านล่างมีข้อความเขียนว่าหลวงพ่อสินนะครับผม ก็เป็นสมเด็จนะครับ ชินบัญชรนะครับผงพรายกุมารนะครับผม หลวงพ่อสินนะครับแห่งวัดระหารใหญ่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับที่ ชาวระยองหรือชาวภาคตะวันออกนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมทั้ง นะครับความเมตตาของท่านนะครับทั้ง พุทธาคมนะครับพุทธาคุณนะครับ สำหรับเครื่องรางของขลังนะครับของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จต่างๆนะครับเหรียญต่างๆนะครับผมก็ท่านก็จะมีผงพรายกุมารนะครับอันเลื่องชื่อนะครับ ก็ เป็น อีกหนึ่งเกจิของจังหวัดระยองนะครับที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงและโด่งดังนะครับ ไม่แพ้กับหลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไร่เลยนะครับผมก็จะ เป็นทางวัดระหารใหญ่นะครับก็คือหลวงพ่อสินนั่นเองนะครับผม นะครับ ตัวพระนะครับเป็นเนื้อผงนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับรุ่นนี้สร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผมปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ถือว่าเป็น พระที่มีจำนวนนะครับไม่มากนะครับไม่มากนะครับ ขาดอีกเพียงหนึ่งองค์ก็จะครบหลักหมื่นองค์นะครับ ก็ ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ สนนราคาปัจจุบันนะครับ เช่ามานะครับผมเช่ามาก็ยังไม่ถึง นะครับยังไม่ถึงพันบาทเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น พระเครื่องนะครับ ราคาย่อมเยานะครับพุทธคุณสูงอีกหนึ่ง นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจและอยากได้นะครับผม เพื่อนๆสามารถติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม นะครับ เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ หรือว่าแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ นะครับราคาพระถือว่าไม่แรงนะครับถือว่าไม่แรงราคาอยู่ที่หลักร้อยเองนะครับ หลักร้อยเองพร้อมกล่องเดิมๆนะครับรับประกันพระแท้นะครับและทันหลวงปู่สินนะครับอย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนดูครับ คมชัดนะครับคมชัด คมชัดมากๆครับดูยันห้าด้านหลังนะครับ ก็คมชัดจริงๆนะครับคมชัดสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับหรือว่าชาว จังหวัดระยองหรือชาวภาคตะวันออกก็สามารถนะครับ ติดต่อเช่าหากับผมได้เลยนะครับ จะเก็บสะสมนะครับก็เห็นสมควรนะครับจะนำไปบูชานะครับวางไว้บริเวณ หน้ารถนะครับหรือว่าขึ้นหิ้งบูชานะครับสำหรับที่อยู่อาศัยหรือว่านะครับ วางไว้บนพานนะครับบูชาตามร้านค้านะครับร้านขายของต่างๆธุรกิจนะครับสำหรับหลวงปู่สินนี่ก็ เหมาะอย่างมากนะครับเหมาะอย่างมากบอกก่อนนะครับผมก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับอีกหนึ่งเกจินะครับที่มี นะครับ พุทธคุณด้านเมตตาค้าขายนะครับเป็นเลิศนะครับ พุทธคุณด้านเมตตาค้าขายนะครับเป็นเลิศนะครับประจักษ์นะครับกับหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับมานักต่อนักแล้วนะครับ ดูครับหาไม่ง่ายนะครับสำหรับพระที่ยัง สมบูรณ์นะครับและ ยังมากับพร้อมกล่องเดิมนะครับพร้อมกล่องเดิมทางวัดนะครับถือว่าเป็นพระที่ น่าเก็บนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับเอาไปบูชาเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับชินบัญชรนะครับผงไพกุมาร นะครับสวยมากๆนะครับสวยมากๆดูครับ ของกล่องเดิมเลยนะครับ สนใจติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวใต้คลิปดีกว่าใต้คลิปเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมไว้นะครับเพื่อ นะครับท่านไหนนะครับสนใจนะครับเปิดมา เจอคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ ขอให้ นะครับท่านมีวาสนาได้ครอบครองพระองค์นี้นะครับพระสมเด็จของหลวงปู่สินองค์นี้นะครับผม ไม่แพ้นะครับไม่แพ้พระสมเด็จผงพรายกุมารนะครับรุ่นอื่นๆของเกจิอาจารย์อื่นๆอย่างแน่นอนนะครับผมรับประกันเลย นะครับ ใช้ดีบูชาทีใช้ดีบูชา ด้วยดีแล้วก็ รักษาศีลสำหรับคนที่บูชานะครับดีอย่างแน่นอนนะครับเชื่อผมนะครับผมการันตีได้เลย นะครับผม สายพระเครื่องก็จะมองว่าเป็นยันห้าที่เหมือนกับยันหลวงปู่ทิมนะครับอิสโรนะครับแห่ง วัดบ้านไร่จังหวัดระยองใช่ครับเป็นพระ เกจินะครับสายเดียวกันนะครับสายเดียวกัน นะครับอย่างเช่น นะครับ เหมือนสายอีสานก็จะมียันเหมือนกันครับหลวง <coughs> หลวงปู่แสนนะครับเป็นไงครับหลวงปู่แสน ก็จะเหมือนกับ อ่า หลวงปู่ทางเกจิอาจารย์ทางศรีสะเกษนะครับนั่นก็คือ เกจิเกจินะครับที่เป็นพระเครื่องสายเดียวกันเหมือนกันนะครับก็มีให้เห็นนะครับ เยอะแยะครับเยอะแยะมากมายสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาที่สืบทอดวิชาพุทธาคมนะครับมาจากท่านอาจารย์นะครับฉะนั้นพวกยันต่างๆนะครับ ลักษณะการเขียนยันหรือว่ารูปแบบหรือว่าพิมพ์พระนะครับก็จะ คล้ายกันนะครับคล้ายกันกับ ครูบาอาจารย์ของเกจินั้นๆนะครับผม หลวงปู่หมุนหลวงปู่แสนนะครับ พระเกจิ ที่ มี อักขระยันต์เหมือนกันพิมพ์ทรงคล้ายกันนะครับที่โด่งดังไปทั่วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูครับผมให้ดูในหลายๆมุมนะครับเป็นพระสมเด็จที่สมบูรณ์มากๆครับไม่มีบิ่นไม่มีร้าว ไม่มีแตกหักหรือซ่อมนะครับผม สวยสดงดงามจริงๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าท่านไหนนะครับเปิดมาเจอแล้วสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ ทำการรออยู่นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนานา นะครับ กดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะ ได้รับการแจ้งเตือนนะครับเมื่อผมทำคลิปวิดีโอ ครั้งถัดไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่มือถือของท่านนะครับท่านก็จะได้รับชมนะครับวัตถุมงคลนะครับ รุ่นต่างๆนะครับที่ผมนำมานะครับทำคลิปวิดีโอนะครับผม ก็ ชื่นชอบก็กดนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับชื่นชอบในวัตถุมงคลรุ่นอะไรพิมพ์อะไร นะครับที่ผมได้ลงไปนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับเช่าหาเช่าซื้อกับผมได้ทุกเมื่อนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยินดีมากๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์ขอจากไปก่อนแล้วกันกับ พระสมเด็จนะครับชินบัญชรผงพรายกุมารยันห้านะครับของหลวงพ่อสินนะครับแห่งวัดระหารใหญ่นะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนั่นเอง นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม